ครับสวัสดีครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นมุ้งจีบนะครับที่ติดไปซึ่งนานแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามุ้งจีบเนี่ย มันไม่ได้อ่อนแออย่างที่ทุกคนคิดนะครับมันแข็งแรงครับนี่ใช้มาสามปีถึงสี่ปีแล้วนะดูนะฮะมันแข็งแรงมากครับดูนะเพียงแต่เราต้องใช้ ใช้เป็นครับดูนะเนี่ยนะฮะมันไม่เป็นอะไรนะดูนะฮะนะฮะอ่ะมากล้องเดินเลยครับเนี่ยดูเลยครับดูนะมันมีเป็นอะไรนะครับมันแข็งแรงนะดูนะไม่มีพังเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยครับพังยากครับเพราะว่าเนื้อมุ้งเนี่ยมันดีครับดูนะฮะนี่ครับพอมีฝุ่นใช่ไหมเราก็ใช้มือปัดเอาแล้วเนี่ยฮะ นี่ครับผม นะครับฝุ่นมันมีนะเราปัดเลยนะเราไม่ต้องกลัวนะฮะติดมุ้งจีบกับเราเนี่ยคือมุ้งของเราในอย่างดีครับผม นะฮะลูกค้าไม่ต้องห่วงครับไม่ต้อง อ่าเรียกว่ากลัวว่ามันจะพังง่ายๆนะถ้าลูกค้าไม่เดินชนนะครับต้องระวังเรื่องการเดินชนนิดนึงนะครับผม นะครับผม นี่ฮะ เนี่ยมันแข็งแรงนะครับเนี่ย มุ้งจีบเลยฮะมันแข็งแรงมากนะครับนี่คือการทำความสะอาดมานะเนี่ยฮะ ถ้าไม่ไหวก็ทำอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยฮะดูนะฮะกล้องมาดูเลยนะใกล้ๆเลยครับเนี่ยฮะ มุ้งมันอย่างดีครับ เนี่ยฮะโอ้โห นะครับแต่ต้องติดกับเราเท่านั้นนะครับถึงจะได้ดีขนาดนี้นะฮะถ้าติดกับที่อื่นเราไม่รู้นะครับแต่ของเรานี่อย่างดี นะครับผม อ่านี่ก็มุ้งติดมาสามปีแล้วนะครับผม ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะดูนะครับเส้นเชือกมุ้งจีบกรอบนะฮะ คืออย่างดีครับผม นะฮะ อ่าเราให้ดูกันอีกนิดนึงเนี่ยฮะดูเหมือนมันจะไม่ดีนะฮะดูครับแต่จริงๆแล้วมันดีครับเนี่ยมันเก็บเข้าไปได้นะครับแต่บางที่ที่ลูกค้าใช้ไม่เป็นนะเราจะตั้งมุ้งให้มันตึงไปหน่อยให้มันตึงให้มันดึงดึงค่อนข้างฝืดหน่อยแต่ของเรานี่มันคือแบบ เราใช้เป็นฮะเห็นไหมครับลื่นปื๊ดครับไม่ต้องกลัวโดนลงโดนลมไม่ต้องกลัว นะฮะแข็งแรงครับ พังยากครับผม นะฮะ เอาแล้วนะครับผมโอเคนะฮะก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ